เรียบร้อยครับสำหรับเครื่องนี้ของคุณพิสิฎฐ์จังหวัดพะเยา เครื่องนี้เคยถ่ายเป็นภาพนิ่งลงในหน้าเพจแล้วครับ ดูแล้วมีรอยเหมือนน้ำเข้านะครับนะเสียในด้านภาค switching รวมไปถึงภาค DC to DC DC to AC เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ก็ทดสอบเบื้องต้นใช้งานได้ครับ เดี๋ยวจะทดสอบกันอีกทีทีละ step นะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องนะครับ จ่ายเข้ามาแล้วนะเครื่องทำงานครับ ถ้ามีการตั้งค่าชาร์จจากการไฟฟ้า มันจะมีการชาร์จนะครับ ตั้งเป็น SBU ตั้งชาร์จที่ 60 ไม่รู้ว่าใช้แบตเท่าไหร่นะครับ แบต 100 ให้ตั้งที่ 30 ครับ แบต 200 ตั้ง 40 แบต 300 ตั้ง 50 ครับ ไล่ดูก่อนนะครับ โอ้ตั้งต่ำ 46 เลยนะครับ ชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียว ก็แล้วแต่ชนิดแบตที่ใช้นะครับ เอาละภาค Switching AC ใช้งานได้นะครับ ต่อไปจะทดสอบในด้านแผงโซลาร์เซลล์รอเครื่องดับก่อนนะครับ ดับแล้ว จ่ายไฟ AC จ่ายไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องครับ เดี๋ยวต้องมีการชาร์จนะครับ แต่คงจะชาร์จนิดๆหน่อยๆเนื่องจากว่า 5 โมงแล้วครับ สถานะการชาร์จครับมีการชาร์จนะครับ เริ่ม boost ขึ้นมา มาที่ 400 600 แล้วครับ อันนี้ 5 โมงเย็นนะครับ กับแผง390 วัตต์ 9 แผงได้ที่ 530 วัตต์ ก็ถือว่าด้านแผงโซลาร์เซลล์ด้าน boost buck converter ใช้งานได้ครับดับไปแล้วต่อไปเปิดสวิตช์ power ครับ เดี๋ยวต้องมีไฟจ่ายออกนะครับ ที่ 230 โวลต์ครับโหลดรออยู่ที่ 470 วัตต์เป็นกระแส 13 แอมป์ครับ โอ้โหในห้องสว่างมาก เดี๋ยวทดสอบโหลด 5 นาทีครับ 5,000 วัตต์ เปิดไปที่ 2,000 ขึ้นมาแล้ว 2,400 เพิ่มไปอีก 2,000 นะครับ ขึ้นมาแล้ว 4,000 4,600 4,700 ลดลงไปแล้วครับเป็นกระแสแบตเตอรี่ 96 แอมป์ เพิ่มโหลดเข้าไปครับ ที่ 5,320 วัตต์ ทดสอบ 5 นาทีครับ ช่วงนี้บอร์ดแบบนี้มาเยอะครับ นี่บอร์ดจะเหมือนกันเลย มี boost buck converter อยู่ในแผงเดียวติดกับเมนบอร์ดเลยครับ ดูด้านหลังสวยงาม เดี๋ยวต้องตรวจหาจุดเสียครับว่าอะไรเสียบ้าง วัดที่ขั้วแบตมีอาการช็อตครับ เหมือนกันเลยกับเครื่องนี้ วัดที่ขั้วแบตช็อตครับ วัดที่ขั้วแผงช็อต เปิดไม่ติด จ่ายไฟเข้าเครื่องไม่ได้ครับ หลายอย่างเลย มันพักหน้าจอ
หน้าจอ
โหลดอยู่ที่ 5,200 ครับกินกระแสแบตเตอรี่110 112 แอมป์ ถ้าทดสอบ 5 นาทีผ่านครับ ก็ถือว่าผ่าน ใจมันได้แล้วก็มันติดแล้วนะ
เปิดไปเห็น
ก็เหี่ยวหมด อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าโหลดที่เราใช้ครับ เป็นแหล่งผลิตความร้อนทั้งนั้น อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นฮีเตอร์
อันนี้เปิดแล้ว
น้ำแห้ง นี่ก็หลอดไฟ โอ้โห ยังเปิดได้อีก2หลอดนะครับ เปิดได้อีก 1,000 วัตต์ เราตั้งพักหน้าจอไว้ครับ โหลดค้างอยู่ที่ 5,200 วัตต์ รุ่นเดียวกันเลยนะครับด้านขวา เครื่องในเหมือนกันเลย มันมีอะไรบางตัวครับที่ เราหาไม่ได้ครับจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุด ครับอย่างเช่นออปโต้ ถ้าเบอร์นี้มีครับ ถ้าเป็นอีกเบอร์ไม่มีก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมด ไม่รู้ว่าเครื่องนี้ตั้ง overload ไว้หรือเปล่า ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะทดสอบ overload ให้ดู สำคัญคือสายแบตเตอรี่ครับต้องเส้นใหญ่ๆ แบตเตอรี่ต้องจ่ายให้พอ ถ้าจะใช้โหลด ขนาดนี้ BMS ก็ต้องตั้งค่าให้ถูกต้อง ครับ สำคัญสุดคือสายแบตเตอรี่ครับ ถ้าจ่ายกระแสให้เครื่องไม่พอครับ เครื่องมันจะทำงานหนัก มันจะยิ่งบูตไฟขึ้นครับ ต้นทางไฟมาไม่ดีก็ทำให้เครื่องพังได้เหมือนกันครับ
แล้วครับ ครับ ใช่
อันนี้เป็นบอร์ดรุ่นใหม่ครับบอร์ดรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้
เอางานด่วนปกติงานด่วนไม่รับงานด่วน ส่วนเราไป
ถ้าบอร์ดรุ่นเก่าจะเป็นแบบนี้
ถ้างานไหน
คล้ายๆกันนะครับ อันนี้บอร์ดทะลุเลย
ใช้งานด่วน อืเดี๋ยวให้เบอร์พี่จอดไปดีกว่าแล้วเดี๋ยวประสานงานที่ไหน
เครื่องนี้ต้องถอดวัดสัญญาณเลยนะครับ นะเพื่อความชัวร์ ถ้าสัญญาณมาดีเปลี่ยนอะไรไม่มีปัญหาครับ นี้ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ 5,000 วัตต์ 5 นาที โหลดค้างอยู่ที่ 5,190 วัตต์ครับกินกระแสแบตเตอรี่ 114 แอมป์ เอาละเดี๋ยวผมจะทดสอบ overload ให้ดูนะครับ โดยการเพิ่มเข้าไปอีก 2,000 ครับ ขึ้นมาแล้วเตือน 07 ครับโหลดอยู่ที่ 6,500 6,700 6,900 เตือน 07 ครับ 07 คือ overload ปิดนะครับ ปิดโหลดก่อนเปิดใหม่นะครับ มีไฟออกนะครับ โหลดลอยอยู่ที่ 1,300 ครับ เครื่องไม่ได้พังนะครับ ผมจะกระชากเข้าไปอีก 4,000 นะครับ ขึ้นมาที่ 6,000 5,600 5,700 5,260 เพิ่มอีก 2,000 นะครับ เป็น 7,000 ขึ้นโค้ด 07 แล้วนะครับ 7,400 ใช้งานได้ครับเครื่องนี้เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ